สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องทั้งของโจนูโวเพิ่มเติมเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ตอนนี้นายเสรีวงษ์มณฑาโดนทัวร์ลงหนักไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอามาแถลงเรียบเรียงอีกครั้งว่าเป็นเรื่องอะไรส่วนหลังจากที่เมื่อวานนี้ประยุทธ์ได้ไป ทำการไถนานะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเขาเดินข้างหลังนะเนี่ยบางคนถามถามมีอะไรพี่เขาเดินนำหรือว่าเดินตามไอเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วถามว่าถามแบบนี้นี้หมายถึงอะไรเขาก็ไม่บอกทำให้ผมนั้นงงอย่างสุดล้นเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ความตกต่ำมาอย่างไม่หยุดยั้งโดยประยุทธ์ว่าไงเนี่ยโพชี้ประชาชนอยากได้นายกคนใหม่แก้ทุจริตแล้วก็หนุนชูวิทย์นะแฉทุนจีนสีเทาต่อไปก็เป็นไอ้นั้นเลยนะครับท่านผู้ชมถามเป็นอะไรเป็นเงียบครับท่านสำหรับประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากผู้สื่อข่าวเข้าไปถามเมื่อวานนี้เฮ้ยเฮ้ยรู้สึกยังไงบ้างที่มีคนใกล้ชิดอะไรไปเอี่ยวอะไรทำนองนี้ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแทนที่จะตอบให้ตรงคำถามหรือว่านักข่าวถามไม่ตรงคำตอบมันก็ไม่รู้ก็ได้ถามนะเนี่ยรู้หรือเปล่าเรื่องข้าวที่ฉันพูดไปนั่นคืออะไรอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ฟังแน่เลยไหนลองพูดมาซิอะไรประมาณนี้ก็เป็นการทำเป็นโมโหกบเกลื่อนหรือไม่อย่างไรส่วนโจนูโวครับท่านประโยคเดียวสะดุ้งทั้งไทม์ไลน์ครับท่านหลังจากที่ชั่วนาตาปีนั้นเคยมีแฟนคลับเข้าไปถามกลาง ไอ จี นั้นเนี่ยโจนูโวก็บอกว่าให้ไปจุดๆนะครับตามกฎทฤษฎีของชาวดาวิดอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็ปรากฏข่าวว่าโจนูโวนั้นหันไปขับวินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบางคนก็บอกนี่มันอาจจะเป็นสร้าง content นะเนี่ยอะไรสักอย่างหนึ่งไอ้บางคนก็บอกเฮ้ยพี่โจนูโวนั้นรวยอยู่แล้วทำไมต้องไปแย่งอาชีพเขาอะไรแบบนี้นะครับท่านเพราะข่าวที่ออกนี่เป็นปีหกสิบแต่ที่ผมต้องออกมาแถลงเล็กน้อยนี่ก็คือว่ามีสำนักข่าวบางสำนักนะแค่เรื่องผู้ชมเอาไปตีว่าเปรียบเป็นหนึ่งดุดว่าเป็นข่าวใหม่อะไรทำนองนี้โจนูโวครับท่านเปิดภาพพร้อมไทยอ้ำคู่ใจรับจ็อบครับท่านขี่มอเตอร์ไซค์วินรับจ้างอะไรประมาณนี้เห็นแล้วอยากจะขอเหมาทั้งวันอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้พูดเองแต่ว่าให้ภาพมาเล่าเรื่องก็คือไอ้นี้ส่งเข้าประกวดมาครับท่านจากกระปุกก็เป็นที่น่าติดตามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากที่โดนแบนมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านปังปุริเย่ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับโจนูโวดาราสลิมลอดช่องนี้ส่วนตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยอนุสรณ์เอี่ยวสะอาดเอ้ยเอี่ยมสะอาดนะครับท่านผู้ชมพี่โอปอของเรานั่นเองเน็บประยุทธ์นะเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้เรื่องไหนจวนตัวก็จะทำเป็นโมโหฉุนเฉียวใส่เรื่องนี้ท่านต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าภาษากายนั้นมันจะออกมาเวลาไอ้คนที่ทำอะไรไม่ค่อยถูกนะเนี่ยมือมันก็อยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเหมือนกับประยุทธ์เลยเฮ้ยฮ่าฮ่าอะไรไม่ทราบว่าเป็นการขวาบคันเอ้ยขาดความมั่นใจในตัวเองหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ครับท่านเพื่อไทยก็ซัดประยุทธ์เนี่ยไม่หยุดยั้งเลยความเป็นผู้นำเสื่อมถอยครับท่านภาวะแทบไม่เหลือหรอฉุนเฉียวเวลาจวนตัวฉะคุมตัวเองยังไม่ได้แล้วจะมาคุมชาวบ้านได้ไม่ใช่ ชาคุมตัวเองไม่ได้ก็กลับบ้านไปนะบ้านที่ไหนจ้าอ่าก็น่าจะเป็นบ้านหลวงครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มาแล้วจ้าสำหรับนายเสรีวงษ์มณฑาตอนนี้ไม่รู้เกิดสี่เกิดแปดอะไรทัวร์เทียบท่านะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเต็มท่าน้ำหรือว่าเต็มท่ารถจอดทัวร์ที่บ้านหรือยังนั้นต้องติดตามโดยนายเสรีวงษ์มณฑาเว้ยเฮ้ยถามคนที่เชียร์รู้สึกอย่างไรหลังเกิดปรากฏการณ์ชังทั้งชาติอะไรประมาณนี้ก็ได้ทำการโพสต์เฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชมไร้สาระหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้สื่อที่เคยเชียร์คิงคองรู้สึกอย่างไรบ้างคะคนที่เหลืองเชื่อเอ่อประคมข่าวเชียร์คิงคองรู้สึกอย่างไรบ้างคะคนที่เชียร์และคนที่เลือกจะทำอะไรกับปรากฏการณ์แย่ๆไปหมดนี้ไหมหรือว่าบอกว่าทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องทนรออีกสี่ปีแล้วกันเอาอย่างนั้นใช่ไหมคะก็ต้องเอาอย่างนี้เลยเว้ยเฮ้ยเสรีมึงจะเอาอะไรมากอีกวะเนี่ยไปบอกเขาว่าเป็นคิงคองอย่างงู้นคิงคองอย่างนี้แล้วตัวมันเองล่ะได้ดูอะไรไหมไม่รู้เหมือนกันนะเรื่องผู้ชมอันนี้ผมก็ยังงงอยู่เลยว่านายเสรีหมายถึงใครหมายถึงตัวเองหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจถามเพราะอะไรเออเพราะว่ามันคล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชมก็เลยติดบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านไม่รู้จะอ้าปากไปเพื่ออะไรหอกนี้ก็ออกมาเสลือไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเมื่อชั่วนาตาปีนานมาแล้วนี้ก็บอกว่า สามแสน เสียงคนกรุงเทพนี้มีคุณภาพมากกว่าชาวบ้านชาวช่องและเป็นอย่างไรจ้าสุดท้าย สามแสน เสียงของนายเสรีนั้นไม่มีอยู่จริงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าช่อง YouTube ของผมนั้น สามแสน เสียงมีอยู่จริงครับท่านเพราะว่าตอนนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คนติดตามไปเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามมาณที่นี้ส่วน Facebook ก็ได้คืนมาแล้วครับท่านเพจ เจ็ดหมื่นหกพัน คนติดตามก็ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมรวม สองสาม แพลตฟอร์มก็เกือบจะ สี่แสนห้าหมื่น กันเข้าไปขึ้นทุกทีแล้วก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ส่วนตอนนี้ครับท่านไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมได้สวนกับไพศาลคือพืชมงคลหลังจากที่ได้แถลงเรียนข่าวไปแล้วนั้นโดยไพศาลพืชมงคลนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ออกมาบอกว่าอย่ามั่นใจนะว่าสวจะเทให้ทั้งหมดหรือว่าอะไรประมาณนี้แต่ที่ไอโบเดือดนั้นก็คือว่ามีการยันนะเนี่ยไอ้ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติอะไรที่นายโบเสกสกลนี้เป็นปูชนียบุคคลนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นคนก่อตั้งพรรคมานั้นอ่าแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะก็ได้ทำการสวนกับไพศาลพืชมงคลระวังหน้าแตกหากรวมไทยสร้างชาติสร้างทาสอะไรเนี่ยได้เสียงถล่มทลายอาจจะต้องใช้ปี๊บคุมหัวนะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะหาปี๊บคุมหัวอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่ว่ากล่องอันนี้มันก็มีคุณค่าเกินไปถามกล่องนี้คืออะไรอ่าคือสูตรตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่คุณปิงปองแห่งอ่า เอฟ ซี เพจผมเพจผมนั้นช่องผมนั้นส่งมาตอนแรกว่าจะจัดที่ตรงท้ายแล้วเอาไปทำอะไรแล้วก็เอาครอบหัวนะครับท่านผู้ชมแต่นึกไปนึกมามันมูลค่ากล่องน่าจะมีมากกว่าเอาไปครอบหัวไอโบ้ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยมีคนเป็นล้านจะรอเลือกพรรคอะไรของมันว่าเทิดไทยนั้นตอนนี้ก็จะหายหัวกระบาลไปไหนก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่นี้ this is a cantaloupe ครับท่านใช่ไหมวะเลยลืมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมน่าจะกีวีเออใช่กีวีโดยอันนี้ก็อร่อยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเป็นผลไม้อบแห้งนะครับท่านผู้ชมอร่อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถ้าท่านเปิดกินตอนหนึ่งทุ่มท่านอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับถามทำไมกินแล้วมันหยุดไม่ได้ควบคู่ขนานมากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเก็บขาวอบกรอบลูกหยีชาบ ลูกอ่าลูกหยีกวนแล้วก็อันนี้ก็เชอรี่นะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุ สองสาม อย่างนี้ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทแล้วก็สองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทไม่มีบริการเก็บปลายทางส่วนกีวีนี้ราคาก็จะลดหลั่นกันลงมานะครับท่านผู้ชมติดต่อเข้ามาที่เพจ Nut View ช็อปได้เลยครับท่าน add ไลน์กันเข้ามาได้เลยเสื้อ Nut View โนสลิมก็ตัวสี่ร้อยก็กราบขอบพระคุณมาณที่นี้ครับท่านเพราะมาเริ่มกันต่อเลยสำหรับข่าวโดยมีเรื่องอะไรอีกไหมจ๊ะโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามาออกแต่เดี๋ยวก่อนต้องขอบคุณพี่แอมมี่ด้วยจากสหรัฐอเมริกานะครับท่านผู้ชมได้มีการสนับสนุนช่องมาอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวอ่านี่ก็เป็นหนึ่งในแม่ยกของช่องนะครับท่านผู้ชมเป็นนางแบบของช่องกันเลยก็ต้องขอขอบคุณด้วยแต่สถานการณ์เร่งด่วนที่ว่านี้ตอนนี้เว้ยเฮ้ยทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดผู้เปิดโปงคลิปสิบห้าล้านบาทเสียงของไอ้โบอีสานยืมนะครับท่านผู้ชมจนโบอีสานต้องหลุดจากทำเนียบเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่าย่าโมส่งมากำราบหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยผัวช็อกเว้ยเฮ้ยเจอภาพเมียเนี่ยเป็นจุดๆนะครับท่านผู้ชมต้องใช้คำว่าเฟื่อนเพราะว่าอาจจะหมายถึงแฟนปนกับอะไรที่ไม่ใช่แฟนนะครับท่านผู้ชมรวมกันเลยเป็นเฟื่อนซะอย่างนั้นครับท่านเจอภาพคู่เมียเนี่ยกับอดีตรองนายกรัฐมนตรีชื่อดังนะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าคุณกอไก่มาปรึกษาผมว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยภรรยามีท่าทีเปลี่ยนไปตนจริงเอาเอาโทรศัพท์ของเมียมาเช็คนะครับท่านผู้ชมปรากฏว่าเจอภาพจุดๆนะครับของเมียตัวเองและที่ช็อกยิ่งกว่านั้นก็คือคนที่ถ่ายรูปคู่ด้วยนั้นก็คือรองอดีตนายกรัฐมนตรีที่ใครก็รู้จักจึงมาปรึกษาว่าจะทำคดีอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีแฮชแท็กฟ้องชู้ตอนนี้ปรากฏการณ์ของชาวเน็ตนั้นก็ตาดำกันแล้วถามตาดำเรื่องอะไรไม่ได้หลับไม่ได้นอนสิบโมงเช้าถามทำอะไรขุดว่าเนี่ยเป็นคนไหนนะครับท่านผู้ชมในที่สุดผมก็รู้จนได้แต่ว่าถ้าเกิดบอกไปตอนนี้เนี่ยนี่เดี๋ยวอาจจะบรรลัยได้นะครับท่านผู้ชมแต่บอกให้เลยว่าทุกท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีครับท่านว่าไปที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับอดีตรองนายกตัวนั้นไม่ใช่ท่านนั้นก็ต้องติดตามส่วนตอนนี้ตู่เป็นอย่างไรบ้างจ้าโดนกองหนุนทำโพไล่ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมพลังประชารัฐแช่งเนี่ยไม่รู้จักพอจนเจ๊งอะไรประมาณนี้เราต้องติดตามสถานการณ์อีกทีโดยผลโพลที่ออกมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นวันมูฮัมหมัดนอมัทามาเป็นที่หนึ่งวันนอนะครับท่านผู้ชมมาเป็นที่หนึ่งที่สองทิมพิธาที่สามอุ้งอิงชินวัตรครับท่านส่วนที่สิบใครล่ะจ้า ศูนย์จุดห้า เนี่ยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยต่ำเตี้ยเลียดินอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเออหมายความว่าถ้าเกิดสมมติมีคนโหวตห้าร้อยคนเออเขาทำโพลห้าร้อยคนมีคนโหวตประยุทธ์ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็เท่ากับว่ามีประมาณสองคนหรือถึงสองคนครึ่งนะครับท่านผู้ชมเยอะอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีครับท่านสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปเรื่อยๆส่วนตอนนี้ทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับสำหรับป้าประตูน้ำเนี่ยรับจ้างด่าค่าเหนื่อยต่องานแสนห้าแปลกที่ยังมีคนโบโบจ้างอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตก็แห่โยงไม่หยุดยั้งเลยนะครับท่านผู้ชมว่าป้าประตูน้ำนั่นเป็นใครไอเราก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เริ่มจะดิ้นกันไม่หยุดหย่อนแล้วครับท่านสำหรับอะไรจ้าอ่าสำหรับทั้งไอ้พรรครวมไทย สร้างชาติอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดประยุทธ์มันได้เสียงมาเอาว่ายี่สิบหกเสียงแล้วกันเว้ยเฮ้ยเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตแคนดิเดตนายกได้นั้นแม้ว่าจะทุเรศนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าประยุทธ์น่าจะกลับบ้านไปหรือว่ามันจะฝืนก็ไม่อาจแน่ใจเพราะว่าถ้าเกิดสวมาโหวตเรียบร้อยปุ๊บแล้วเป็นอย่างไรจ้าหลังจากนั้นสวไม่นานก็จะหมดอายุไปนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในสภานั้นไม่พึ่งเสียงสวนะเว้ยเฮ้ยแล้วประยุทธ์จะอยู่ได้อย่างไรก็ส่งผลให้ตอนนี้ครับท่านสมคิดเชื้อคงเนี่ยสอนมวยตู่ไว้เฮ้ยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่โอ้ยตายแล้วขออภัยฟังอยู่ตู่อย่าเพิ่งยิ้มเคยดูถูกนักการเมืองวันนี้มาเป็นเองซะแล้วควรให้เกียรติคนอื่นด้วยนะครับโดยสมคิดเชื้อคงไว้เฮ้ยซัดประยุทธ์ไม่หยุดยั้งนะเนี่ยเคยฉานักการเมืองไว้วันนี้มาเป็นเองซะแล้วควรให้เกียรติคนอื่นด้วยไม่ใช่คิดเองเองว่าสิ่งที่ตนเองทำนั้นคือความถูกต้องแล้วยึดอำนาจเหมือนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดประยุทธ์ลงเลือกตั้งแบบธรรมดาแบบชาวบ้านชาวช่องนี้จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์นั้นคงจะพอๆกับโบอีสานเออพอๆกับนายสนธิยาสวัสดีนะครับท่านผู้ชมเออพอๆกับไอ้อะไรว่าพรรคหมอวรงค์อะไรประมาณที่ถามทำไมเพราะว่าเรตติ้งดีเกินเหตุครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรมีการโชว์ skill ไปไถนานะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้บางคนก็แบบประสานเสียงถามกันมาเลยบอกน้องหมูต้องตอบพี่มานะถามพี่ถามมาเลยเขาเดินนำหน้าใช่ไหมไอ้เราก็ตอบไม่ถูกครับท่านเพราะว่าผมไม่เข้าใจวิธีการทำนานะครับท่านผู้ชมเดินหน้าเดินหลังเออจะอย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจเราต้องติดตามอีกทีส่วนตอนนี้อดีตกปปสลอดช่องนะครับท่านผู้ชมเป่านกหวีดคู่กับนายสุเทพเทือกสุบรรณมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็มีข่าวว่าจะเข้าไปพรรครวมชาติรวมไทยของเออพรรคเก่าของไอ้โบอีสานนั้นที่ประยุทธ์มันจะไปเข้าวันที่เก้าตามที่ข่าวออกมานี้โดยบีพุทธิพงษ์เว้ยเฮ้ยหลังจากเป่านกหวีดไม่หยุดยั้งรู้สึกว่าโดนตัดสิทธิ์ไปหรือไม่ไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่านายตันนะครับท่านผู้ชมครูตั้นอ่าและกับทยาทีพสุวรรณนั้นรู้สึกว่าจะโดนตัดสิทธิ์ไปนะเนี่ยแต่นี้ไม่เกี่ยวครับท่านบีพุทธิพงษ์ร่วมทัพภูมิใจไทยอนุทินปลื้มโวลั่นช่วยเสริมความแข็งแกร่งระดับประเทศนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยตอนนี้ก็ต้องติดตามครับท่านโดยตอนนี้แก๊งกปปสลอดช่องสลิมต่างๆนานานี้เฮ้ยทำไมไม่ไหลรวมกับสุเทพวะเนี่ยเออใช่เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีเลยนะเนี่ยหรือว่าตั้งพรรคมาพรรคหนึ่งก็ได้พรรคกปปสแล้วยังไงแล้วก็ไปเชิญพวกดารากปปสมานะครับท่านผู้ชมพวกดาราสลิมแต่ละคนนั้นน้ำดีทั้งนั้นเลยถามใครบ้างวะน้ำดีที่ว่านี้น้ำจิราพรหรือเปล่าบอกไม่ใช่อันนั้นมันขวัญใจของผมนะแค่ท่านผู้ชมอันนั้นพี่น้ำไม่ได้เกี่ยวกันเป็นญาติมิตรพิสหายเฉยๆเฮ้ยแต่ว่าประยุทธ์ต้องไอ้นั้นนะเนี่ยถามต้องทำอะไรเนี่ยกำลังนึกอยู่นะแค่ท่านผู้ชมดันลืมกันนันหันอ๋อต้องขอบคุณโบอีสานด้วยเฮ้ยตอนนี้โบอีสานก็รู้สึกว่าจะได้เข้าพลังประชารัฐเอ้ยไม่ใช่ เข้าพรรคไหนวะอ่าพรรครวมไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเฮ้ยพรรคนี้ต้องเสนอชื่อโบอีสานเป็นแคนดิเดตนายกนะทำไมต้องเสนอชื่อเพราะโบอีสานเป็นคนที่สร้างพรรคนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมหมายความว่าถ้าเกิดสมมติไม่มีพรรคนี้เออพรรคนี้ไม่มีแลมโบอีสานนี้ก็จะไม่มีนายพีรพันธ์เข้ามาโผล่หัวกระบาลในนี้ได้ก็จะไม่มีประยุทธ์มาเป็นซูเปอร์บอร์ดซูเปอร์เบอร์อะไรได้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนเมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยครับท่านเอ้ยไม่ใช่ทนายความของโอ๊คพานทองแท้นั่นเนี่ยก็ซัดกลับไม่หยุดยั้งเลยพวกนักร้องหิวแสงครับท่านซึ่งได้แก่นายสนธิยาสวัสดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยโดยบอกว่าถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นสุนัขอะไรประมาณนี้ต้องไปพิสูจน์ด้วยนะถามพิสูจน์ยังไงวะพิสูจน์ให้ได้ด้วยว่าใครคือเจ้าของสุนัขนะครับท่านผู้ชมเหตุคือไม่มีใครแสดงตนเป็นเจ้าของกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนตอนนี้มีสถานการณ์เล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ได้เปิดไปฟัง YouTube นะครับท่านผู้ชมเลื่อนผ่านไปเห็นโดยบังเอิญเห็นอะไรจ้าน้องหนูเห็นมาร์คพิทบูนะครับท่านผู้ชมออกมาฉาดเสรีพิสุทธิ์บอกว่าเนี่ยอยู่ไม่เห็นทำงานทำการเลยก็มีชาวเน็ตเข้าไปตอบเอาแล้วศิระปรินาอะไรประมาณนี้ล่ะอันนั้นก็บอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ามาร์คพิทบูนั้นมันมีภาษีอะไรครับท่านถามภาษีอะไรวะภาษีที่จะมาเทียบกับระดับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมอย่างมาร์คพิทบูนี้เทียบเฉพาะมงคลกิจก็เทียบกันไม่ติดแล้วถามทำไมมงคลกิจเป็นอดีตไอ้นี่นะอดีตสสนะแล้วมาร์คพิทบูมันเป็นอะไรไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นประชาชนเหมือนผมนี่เองอ่าอันนี้ก็มีสิทธิ์ครับท่านก็ได้ทำการออกมาฉาเสรีพิสุทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้นะเนี่ยไม่รู้ว่าจะหิวแสงหาแฟดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรเพื่อที่จะลงเลือกตั้งโดยก่อนหน้านี้เมื่อจะมีการเลือกตั้งปีหกสองนี้มาร์คพิทบูได้เคยบอกก่อนหน้านี้โอ้ไม่มีทางหรอกแล้วเนี่ยที่ผมจะมาเป็นถามเป็นอะไรเป็นหอกเป็นดาบใช่ไหมบอกไม่ใช่เป็นนักการเมืองสาเหตุก็เพราะต้องไปไหว้ชาวบ้านปลกปลกอะไรแบบนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเออก็ไปสมัครลงเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมแต่คนได้เข้าสภานั้นคือมงคลกิจครับท่านวันนี้มาเล่นข้ามรุ่นซะแล้วเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเสรีพิสุทธิ์ระวังอาจจะจบไม่สวยหรือไม่อย่างไรนะก็ต้องติดตามแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านนายจุลินทร์แห่งพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเฮ้ยมั่นใจสนามกทมประชาธิปัตย์สู้ได้ทุกพรรคแล้วก็ปัดตอบประยุทธ์เนี่ยเข้ารวมไทยสร้างชาติได้ comeback อีกไหมอะไรประมาณนี้โดยสู้ได้ทุกพรรคนี้ถ้าเกิดเป็นผมมีเงินนะครับท่านผู้ชมผมก็เปิดพรรคได้แล้วก็สู้ทุกพรรคก็ได้แล้วมันยังไงแต่ว่าสู้แล้วมันจะชนะหรือแพ้นั้นอีกเรื่องหนึ่งครับท่านแม้ว่าจะดึงเดียวว่าธัญญาวงโอภาสีมานี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับรู้สึกว่าใช้คำพูดฟุ่มเฟือยเหลือเกินกันเลยทีเดียวเมื่อวานเมื่อวานซืนเนี่ยได้มีการออกมาแถลงเอ้ยไม่ใช่โอ้ยโทษด้วยพี่เดียได้มีการออกมาแถลงข่าวบอกว่าเนี่ยแคนดิเดตนายกนั้นก็สำคัญนะแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดเอ๊ะแบบนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นจองแล้วใช่ไหมถามจองอะไรตำแหน่ง อะไรวะแคนดิเดตนายกใช่หรือไม่บอกว่าไม่น่าจะใช่แล้วว่ะน่าจะไปจองไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมแคนดิเดตรองนายกรัฐมนตรีครับท่านเพราะว่าพรรคนี้นั้นจะไหลรวมได้กับทุกๆพรรคกันเลยทีเดียวยกเว้นเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยก็คงจะไม่ร่วมกับพรรคเยี่ยงนี้ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเว้ยเฮ้ยส่วนนายเสรีวงษ์มณฑาแนะนำให้ดูตัวเองก่อนเนี่ยเนี่ยที่จะบอกชาวบ้านชาวช่องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เออถ้าเกิดอยู่ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมดิ้นเหมือนกับอะไรถูกน้ำร้อนลวกสักอย่างกันเลยทีเดียวครับท่านก็ let it be ช่างกับมันไปก่อนส่วนไอ้โบอีสานก็โดนไพศาลพืชมงคลนี้ฉาไม่หยุดยั้งแล้วก็ได้มีการบอกอีกนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติอะไรว่าพรรคของประยุทธ์ใหม่นี้ที่โบมันสร้างไว้นั้นถ้าเกิดสมมติได้สสมากกว่าร้อยเสียงเนี่ยเออแล้วมันเป็นอย่างไรก็จะต้องเอาปี๊บมาคุมหัวนะครับท่านผู้ชมหาปี๊บให้เจอกันอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวไอเราก็งงเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าไม่ถึงตามเป้านี้นายโบอีสานเองหรือเปล่าจะต้องเอาปี๊บคุมนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ประยุทธ์ก็ต้องไปหันพึ่งคนอย่างโบอีสานแล้วครับท่านเป็นเทียเดียวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีชอบคนแบบโบอีสานนี่โดยถ้าเกิดโบอีสานรอบนี้ไม่ได้กลับมาหมายถึงประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมก็คงจะสะดุงลงไม่หยุดยั้งเลยเพราะว่าไม่มีพรรคไหนเอาหรือไม่อย่างไรไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้หายช็อกกันได้แล้วนะครับท่านผู้ชมข่าวนี้มาตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะเนี่ยให้เราไปเปิดเจอใน YouTube นะเนี่ยเออใช่เออลืมไปเลยเฮ้ยประชาชนทั้งหลายเข้า YouTube กันบ้างเว้ยเฮ้ยถามทำไมประยุทธ์มันบอกให้ประชาชนทั้งหลายนั้นเข้า YouTube ด้วยเพื่ออะไรเพื่อเข้าไปเรียนรู้การสร้างรายได้นะเนี่ยหลังจากที่ผมใช้เวลาเนิ่นนานเหลือเกินประยุทธ์บอกให้ชาวบ้านใช้ของฟรีเพื่อไปศึกษาความรู้มันคืออะไรวะเนี่ยอ๋อผลออกมาก็คือให้เข้า YouTube นะครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยติดขัดเพราะว่าเมื่อปีหกสองหรือว่าหกอะไรสักอย่างหนึ่งประยุทธ์มันไปโผล่หัวกระบาลที่นิวยอร์กแล้วยังไงจ๊ะแล้วก็ตอนนั้นก็เสือกเสลอบอกให้ประชาชนหัดเข้า Google กันบ้างมาวันนี้บอกให้เข้า YouTube กันแล้วเว้ยเฮ้ยเอออย่าลืมเข้ามาดูช่อง Nut View กันด้วยนะครับก็เรื่องนี้ประยุทธ์ไม่ได้บอกผมบอกเองก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้เว้ยเฮ้ยประยุทธ์มีประโยชน์มากเลยแน่ประชาชนเข้า YouTube ศึกษาความรู้ได้ความรู้ฟรีอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ๊ะงูเข้าไปไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วครับท่าน ส่วนตอนนี้เอกสารหลุดไว้เฮ้ยคำนวณสสสี่ร้อยเขตเลือกตั้งคาดชงกกตพิจารณาเก้าถึงสิบเดี๋ยวเปิดดูก่อนเดือนไหนวะเนี่ยเก้าถึงสิบ มกราคมนี้โดยสะพัดเอกสารคำนวณสสสี่ร้อยเขตเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมจากฐานประชากรทั่วประเทศตามหลักการเอ่อตามหลักฐานการทะเบียนราษฎร์คาดชงกกตพิจารณาวันที่เก้าถึงสิบ มกราคมนี้ก็ต้องจับตามองอีกทีว่าการแบ่งเขตของไอ้กกตนี้มันจะแบ่งแบบบื้อๆบ้าๆหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนอยากสั่งซื้อสินค้า Nut View ติดต่อเข้ามาได้แอดไลน์ Nut View ช็อปเสื้อโนสลิมตัวสี่ร้อยพร้อมส่งก็ยังมีอยู่อย่างไม่หยุดยั้งจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม